ไลฟ์อะไร
เหมือนเล่นเกมอะเล่นเกม ไม่แน่ใจว่าเกมอะไรอะต่อคำหรืออะไรสักอย่าง
ขายหัวเราะเหมือนกันหนู
น้องเอามาเพิ่มให้พี่เล่มหนึ่งได้ไหมพี่จะอ่านจบละ Thank you.
หนูไม่เข้าใจแบบหลายหลายอัน
มันเป็นมุกคนไทยไง
อืมหนูอยู่หน้าไหนแล้วก็ไม่รู้ไหนกัน เอ้ยนี่มันคนละเล่มนี่ นี่ไม่ใช่ขายหัวเราะ
ฮะ
อันนี้มัน
อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็ตลก
อ๋ออยู่นู่นหนู หนูเปิดอันนี้ไว้ไง
อันนี้ก็ตลก
อุ้ย พี่แมนบอกว่าตอนที่เราอาบน้ำอะเขาดึงไมค์เราไว้
อือฮึ
แต่หนูเชื่อถือไม่ได้
เอา
อันนี้ยาวอ่ะ ข้าม
อันนั้นเป็นเรื่องเล่าปะ เป็นคนเขียนจดหมายมาปะ
อืมมันยาวมาก
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ เป็นเรื่องเพชฌฆาตแห่งท้องทะเลปลาวาฬไง
อ๋อเหรออะไรเงี้ย
อืม
โอ้ยไม่เอายาว มันเยอะมากเลยอ่ะภาษาไทยอ่ะ
ก็ดูอันอื่นเอาอันที่มันมีรูปอ่ะ
อืมนี่ไง